พีเมดเป็นคลินิกเดียวที่ตัดสินใจว่ายังไงก็ต้องมาแก้ครั้งที่2เราจะต้องไม่พลาดก็เลยมั่นใจว่าพีเมดนี่แหละแล้วก็ด้วยตัวคุณหมอด้วย เรามั่นใจอะเราว่าคุณหมอเขาเรียกว่าอะไรคุณหมอแบบมืออาชีพตรงสายเรียนมาไม่ผิดหวังเลยอะรู้สึกแบบ happy มากหลายๆเรื่องตอนแรกคือของอาร์มมัน ไม่โด่งมากเรารู้สึกเราอยากได้โด่งแล้วด้วยแท่งซิลิโคนมันเก่าแล้วมันดูหน้าเราแข็งแล้วก็ดูมีอายุ แล้วก็พอมาได้มาเจอกับคุณหมอต้นนะคะให้คำปรึกษาดีบอกหลายๆเรื่องว่าแบบนี้ดีไหมแบบนี้ไม่ดีอะไรยังไงคือคุณหมอไม่กักเลยคือชอบมากเลยพอคนเดียวก็ชวนน้องชวนแฟนน้องมาเป็นครอบครัวของคุณหมอด้วย